วิธีสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ จากแอป Shopee Food นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็เข้าที่ตัวแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะมีกันทุกคนนะครับ ติดมือถือ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้เลือกดูนะครับ มาดูที่ไอคอนคำสั่งว่า Shopee Food นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิด location นะครับ เปิด GPS ไว้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ร้านที่ร่วมรายการเด้งขึ้นมานะครับ เราก็ค่อยๆเลือกดูนะครับ ก็มีหลายแคมเปญนะครับ ค่อยๆเลือกดูไป อันนี้ผมลองเลือกดูลดสูงสุด 50% นะครับ ก็ดูว่าร้านไหนเข้าร่วมรายการบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแคมเปญที่ดีแล้วก็น่าสนใจเลยนะครับ คนใช้เยอะ ก็เลือกดูได้ ราคาเป็นยังไงลองเข้าดูที่ร้าน McDonald's นะครับ ก็เซ็ตสุดคุ้มนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างราคาดีเลยนะครับ เช่นเบอร์เกอร์ไก่เปเปอร์กับโค้ก1แก้วนะครับ 79 บาทเองนะครับ หรือว่าเซ็ตเบอร์เกอร์ไก่ เซ็ตเบอร์เกอร์หมูนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับ สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับ อันนี้ผมไปดูแคมเปญโปรโมชั่นต่อไปนะครับ เป็นร้านสุดคุ้มนะครับ ร้านสุดคุ้มก็จะขึ้น area ที่ใกล้ๆเราให้ก่อนนะครับ เราก็เลือกดูได้ มีอะไรบ้าง อันนี้ผมลองดูเชสเตอร์นะครับ ก็โปรโมชั่นจะได้ข้าวไก่กรอบ ซอสน้ำปลา crispy wing คูณ 2 นะครับ แล้วก็เป๊ปซี่ 22 ออน 1 แก้วนะครับ ลด 38% โอ้ น่าสนใจมากครับ แคมเปญนี้ ดูน่ากินมากนะครับ เราไปดูแคมเปญตัวอื่นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีรวมร้านขายดีนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการที่ทางแอปเนี่ยเลือกมาให้เราแล้วนะครับ ว่ามีร้านไหนขายดีบ้างก็รวบรวมมาให้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็ตัวร้านใกล้ตัวก็จะเป็นร้านใกล้ๆเรานะครับ ใกล้ location ที่เราปักหมุดหรือเราเปิด GPS ไว้นะครับ สามารถลองเลือกดูได้นะครับ อาหารเที่ยงนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเมนูตามสั่งนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะอาหารจานเดียวนะครับ เป็นส่วนใหญ่เป็นเบนโตะ สตรีทฟู้ดนะครับ ก็เป็นร้านสตรีทฟู้ดทั่วไปนะครับ รวมโปรโมชั่นแต่จัดแยกหมวดหมู่ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รวมโค้ดส่วนลดนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ ส่วนลดจากร้านค้าสุดคุ้ม คุ้ม 4 ต่อ ส่วนลดประหยัดได้อีก ส่วนลดจาก Shopee Food ก็เลือกดูนะครับ ถ้าเราสนใจจะสั่งอาหาร ก็กดเก็บโค้ดไว้ได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นหน้ารวมอาหารนะครับ ก็เป็นอาหารทุกอย่างนะครับ อยู่ใน Shopee Food ให้เราดูทั่วๆ แบ่งเป็นจานหลักนะครับ แบ่งเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะครับ แล้วก็อาหารนานาชาติ ก็ดูค่อนข้างง่ายนะครับ สะดวกดี ไม่ยุ่งยาก มองเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ผมทดลองสั่งร้านลดสูงสุด 50% ดูแล้วกันนะครับ แต่บางทีร้านลดเยอะก็อาจจะมีของที่เราไม่ชอบ เราก็ต้องเลือกดูนะครับ ตามความเหมาะสม เบอร์เกอร์ไก่นะครับ กับพายข้าวโพดเข้าไปในตะกร้าแล้วนะครับ แล้วก็ สั่งตัวไก่กรอบสูตร ดั้งเดิมนะครับ 1 ชิ้น แล้วเราก็กดสั่งอาหารนะครับ ก็จะได้เป็นเบอร์เกอร์นะครับ กับแม็กไก่กรอบสูตรดั้งเดิมนะครับ 2 คำสั่งซื้อนะครับ ค่าส่ง 25 บาทนะครับ เราก็ไปดูที่โค้ดส่วนลด ไม่มีโค้ดนะครับ มี Shopee Coin ไหม ก็ใช้ไม่ได้ แล้วเราก็เลือกวิธีการชำระเงินครับ จะเลือก Shopee Pay ก็ได้ บัตรเครดิตก็ได้ เก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือ Shopee Pay ก็ได้ อยู่ที่เรานะครับ ผมเลือกเป็นตัดบัตรเครดิตแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ชอบใช้วิธีนี้ค่อนข้างสะดวก ก็กดยืนยันนะครับ เพื่อทำการสั่งวิธีชำระเงินก็จะขึ้นมานะครับ ผมเลือกเป็นบัตรเครดิต เราก็กดสั่งซื้อนะครับ ก็จะขึ้นการชำระเงินนะครับ อันนี้เป็นวิธีการชำระด้วยบัตรเครดิตนะครับ ก็จะขึ้น หน้าตาของคำสั่งซื้อขึ้นมานะครับ ยืนยันคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอการดำเนินการนะครับ คนขับก็กำลังไปรับของที่ร้านนะครับ ก็จะมีบอกชื่อคุณวุฒิชัยนะครับ เป็นคนขับบอกทะเบียนนะครับ สาขาที่ไปรับการชำระตัดบัตรเครดิต สั่งซื้อจากเชฟแดนนะครับ เบอร์โทรนี้เดี๋ยวเราก็รอรับอาหารกันนะครับ เวลาจัดส่งโดยประมาณผมก็จะได้ประมาณ บ่ายโมง50 ถึงประมาณบ่าย 2ไม่เกิน 5 นาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการประเมินคร่าวๆจากทางแอป Delivery นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าจะได้รับประมาณกี่โมง ก็เรียบร้อยนะครับ ทาง Shopee ทางไรเดอร์ของ Shopee ก็มาส่งของให้ครบถ้วนนะครับ เราก็เช็คของก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ การสั่งอาหารของ Shopee Food นะครับ เราก็สามารถให้คะแนนหรือว่าอื่นๆได้นะครับ ผมให้คะแนนไรเดอร์บริการดีมาส่งถึงที่ แล้วก็รวดเร็วก็เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ทาง Shopee Food ก็มาส่งสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย รายการก็ครบถ้วนนะครับ ตามที่สั่งแม็กไก่สูตรกรอบ แล้วก็เบอร์เกอร์บวกพายข้าวโพดลด 50% นะครับ ก็เป็นชุดสุดคุ้มนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยดีครับสำหรับการสั่งอาหารจาก Shopee Food นะครับ ก็ เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยผมจะสั่งให้จากหลาย ๆ แอปนะครับ เป็นการทดสอบดูด้วยนะครับ ถือว่ามาได้รวดเร็วกว่าเวลาที่ประมาณการมากเลยนะครับ ก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตัวท้ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีวิดีโอสำหรับการสอนสมัครเปิดร้านใน Shopee นะครับ แล้วก็เปิดร้านใน Line Man นะครับ สามารถไปติดตามดูกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ